ร้องเพลงไปเรื่อยแล้วก็
ไปบ่
เออยังรับ อยากจะฟังเพลง
อันนี้เออไปสบายดีหนึ่งเดือน
ขอขึ้นมานะคะเรามีนักร้องก็เสียงหายไปเยอะ นักร้อง
เมืองอเมริกาปิ้งบาร์บีคิวไก่ อเมริกา อเมริกา
โอเค
อเมริกาอเมริกาปิ้งไส้กรอกไก่
เอาไปแล้ว
อเมริกาสบายดี
ข้าวเหนียวอีกลูกสองถุง
อันนี้ลูกเคยลูกเคย ลูกเคย
เออแม่แล้ว
อเมริกา
โอ้ยอย่ามาอเมริกาเถอะ
ลูกเคยคนนี้
ลูกเขยคอยนี่สำหรับลูกเขยนี่คอยสบายดีเลย <laughs> ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกัน
เออ ถึงไหนถึงกันปิ้งอย่างเดียว
ปิ้งลาวสบายดี
No, no, I I know สบายดี
เออสบายดี
ทุกอย่างบ่มีปัญหา เออ
โอ้ยำ
ยำมียำมียำมี
พระเอกน้อยพระเอกน้อยใหญ่ละไว้ไว้ใหญ่ไว้ไว้ เออ ขายดีป่ะ
ขายดีขายดี
ขายดีนะ
ขายดี ขายดี
แต่เก่า
ไหนน้องขายดีป่ะน้อง
แต่เก่าหันอยู่วัดลาวเพิ่นเฮ็ดสองมื้อนะ
เออแม่นบอกเป็นสามสิบจ้ะเพิ่นต้องไปขายอยู่รุมผมบ่ขายอยู่เทิงว่าจ้ะ เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดสิบตะปูกับพิจารณา เบิดบ่
อันใดพอ
แซ่บเลย
น้ำปู
มันเบิดเดาจังมาทายเอา โอเคกำลังตำลูก
Okay, ขอบใจ
สิได้แล้วล่ะสิได้แล้วล่ะ
เจ้าเด็กเจ้า
ก็บอกเนี่ย ตำสมตำตำเล่าเด้อนี่ ตำเล่าเด้อปูเออเออตำมา
โทษตำลาวลาวเพิ่นยืนอยู่นี่
แม่นบอก โชคดีนะจ๊ะขายร่ำขายรวยจ้า
โอ้เป็นไร
ไปบ่
ไปไปไปเอออยาก
ไปกันเด้อนาง
โอเคเอ้ยโอเคอ่ะ
อยาก
อยากกินส้มตำบ่กินบ่ตำไห่บ่
ใส่กระเทียม
กินบ่บ่กินบ่
ไม่ไม่ยากละหลวงพ่อจะมาเลย
สิบเจ็ดนี่แหละ
ไปเด้อน้องเด้อ
ไปกันนะ
จ้าจ้า โชคดี
ป้าป้าจ้า ไปกันนะป้าขา
อ่าเรียบร้อยจ้ะ
ย้ายกันไหม
โอ้
โอ้ยายนี่
สวัสดีค่ะแม่ จำหนูได้ไหม
จำไม่ได้หรอก
ขายเทปน่ะ ขายเทปน่ะ
สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม แม่เลยแม่ยิ่งสวยใหญ่เลย แม่สวยไม่สั่งเลย อันนี้มัน ยายนี่เป็นขายอัน กับเข่าวอันนี้มันแบบสูตรซาวัง
ตาวัน
นี่แต่แซ่บๆนะเนี่ยเป็นเห็ด
ข้อมือโทรศัพท์มือถือ
วันนี้ทานอะไรดีเอ่ย
อาทานมาแล้วแม่ขอบคุณค่ะ แม่ยังดู เหมือนเดิม ดูดูสาวขึ้น
ไม่ค่อยดีแล้ว
ดูสาวขึ้น
ไม่ดีแล้ว นมตักกระชาก
เหรอโอ้เสียใจด้วย
ไม่ค่อยดี
หนูก็เป็นมะเร็งนะเนี่ย หาย
ไม่รู้ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่นะ
อะไร ก๋วยจับแซ่บด้วยนี่
มาแล้วจะกินสั่งคนแล้ว
ไม่รู้นานเปล่านะ
เออสบายดี มากินก๋วยจับเด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่
แซ่บด้วยเจ้านี่แซ่บล่ะ
คือเก่าเนาะ
ยังคือเก่าอยู่บ่ ขอบใจ
อยู่ดีไม่แห้ง
ไปหนูไปแล้วนะหนูไปแล้วนะแม่นะ
ไปเหรอคะ
จ้ะ
ฟลอริดา
โอ้โหนี่
ไปไป
กระโปรงเนี้ยเขายืมใส่สักวันหนึ่งได้
แม่จะเอาไปแดนไปแดนซ์เหรอจ๊ะก็ไปสิเอาสิ
สวยจังเลย
บริจาคได้
เอาสิ
เบิ้งโหผ่านเบิ้งนู้
ยังสาวอยู่เนี่ย นี่มัน
เห็นอันอ๋อออกจะออกใช่ไหม
สาว
เฟซบุ๊กไปแล้วเออหวันเขาไปเบิ่งเฟซบุ๊ก
โอเค
ไป
โอเคเด้อ
ไปเด้อ
เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้อ
อ่า
น้องจะกลับไปเหรอคะ
ครับครับ
ค่ะโชคดีลูก
จ้าจ้า
แล้วเจอกันจ้ะ
ดินระยาย
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมบริจาคแล้วก็ขอบคุณพี่หมูที่ให้ทำก๋วยเตี๋ยวมาให้รับทานนะคะแล้วก็ ขอบคุณร้านชาววังด้วย ขอบคุณคุณยุพาที่เอา
ไปจับค่ะ
ก๋วยจับอ่าโบราณ
รสช่องรสช่องอร่อยอร่อยเชียวมาให้นะคะ
ข้างเดียว
ลืมเลย
เด็กก๋วยจับ
อร่อยจะลืมค่ะ ก็ขอบคุณแม่ค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่แดงพี่พงษ์ กล้วยแขกอร่อยที่สุดก็คือร้านพี่แดงอะนะคะ
ก๋วยจับ
เห็นแม่ค้าสวยๆอย่างนั้นนะกล้วยแขกก็ยิ่งอร่อยกว่านั้นอีก
แซ่บหลาย
เห็นไหมยกมือให้นะลูก
อร่อยอร่อย
หอมหอมก๋วยจับ
ก็ขอบคุณมากๆ เมื่อกี้สั่งไอ้เผือกไอ้กระทงนึงไงยังอยู่ไหมเนี่ย
ข้างในนะกินเนาะ
จ้า
เก็บให้ก่อนเก็บให้ก่อน
เอาขายดีๆนะจ๊ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับเท่าแก่ไปไหนเท่าแก่ไปไหนละ
ก็ขอบคุณนะคะและขอบคุณร้านวิไลไก่ย่างนะคะวันนี้ซุปหน่อไม้อย่างอร่อยเลยสงสัยหมดแล้วแหละ
ค่ะ รับอะไรไหมคะ
จะหมด